405 คือเลขเก่าเป็นของงวดที่แล้วนะครับ ที่เชฟเอา ไว้ให้ดูนะครับ ว่างวดที่แล้วเข้าตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ เอาละครับ ตัวเลขมาแล้วนะครับ2ตัวล่างนี้เริ่มด้วยเลข7นะครับ แล้วก็3ตัวบนเลขท้ายรางวัลที่1เริ่มต้นด้วย2นะครับ เริ่มต้นด้วย2นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า3ตัวบนเลขท้ายรางวัลที่1นะครับหรือใครจะไปลุ้นเป็น N3 นะครับแล้วก็2ตัวล่างนะครับจะเป็นตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งแนวทางข้อมูลนะครับเนื้อหาวิดีโอก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับเชฟด้วยนะครับ เอาละครับมาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1นะครับหรือว่าจะไปลุ้นเป็น N3 นะครับ2 8 5นะครับแล้วก็เลขท้าย2ตัวก็เป็น7557นะครับ เอาละครับก็มาลองลุ้นกันดูนะครับ บางวันนี้นะครับหรือใครจะสลับตัวเลขก็ได้นะครับ872 827นี่ก็ได้อยู่ นะครับ752นี่ก็ได้อยู่ นะครับ758อีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเลขค่อนข้าง ตัวเลขมี 4 ตัวนะมี 2 มี 8 มี 5 แล้วก็มี 7 นะครับ ตัวเลขมี 4 ตัวก็ลองจับสลับดูนะครับ จับสลับดูนะอย่าง875 นี้ก็ได้อยู่นะครับ หรือว่าจะเป็น 572 872 อย่างนี้นะครับก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับก็ฝากเอาไว้สำหรับงวดนี้เลขไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ก็ขอให้มีโชคร่วมกันนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ มีโชคปังๆกันทุกๆท่านเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้โชคดีร่วมกันนะครับ